ใครในที่นี้คะมีปัญหาว่า ในสวนยางตัวเอง เวลาจะเปิดกรีดจะใช้ความถี่ในการกรีดอย่างไรดีกรีดสองพักหนึ่ง หรือว่ากรีดสามพักหนึ่งดีกรีดสองพักหนึ่งก็คือกรีดสองวันติดต่อกันแล้วก็หยุดหนึ่งวันกรีดสามพักหนึ่งก็คือกรีดสามวันติดต่อกันแล้วพักหนึ่งวันหยุดหนึ่งวัน มี มีเป็นข้อถกเถียงกันคุยกันเอ๊ะจะกรีดยางอย่างไรถ้ากรีดสองหยุดหนึ่งเราจะเสียโอกาสไหมเพราะว่าปกติในช่วงฤดูฝนฝนตกหนัก ตกติดต่อกันหลายวันแทบจะไม่มีวันกรีดถ้าเราติดเรากรีดแค่สองจุดหนึ่งแล้วจำนวนวันกรีดมันก็ได้น้อยผลผลิตก็ได้น้อยแต่ถ้าเรากรีด สามจุดหนึ่ง เพิ่มจำนวนวันกรีดผลผลิตได้เยอะจะเลือก ระบบกรีดอะไรดีเพื่อนๆล่ะคะจะเลือกแบบไหนดีจะกรีด สองจุดหนึ่ง หรือว่า สามจุดหนึ่ง เดี๋ยวมาฟังครูพิสมัยนะคะวันนี้ครูพิสมัยจะนำมาความรู้ที่พรีเมียมมากๆมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังค่ะคนที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้คุณเป็นคนโชคดีมากนะคะ เพราะว่าครูพิสมัยจะนำเอาความรู้เชิงลึกค่ะที่น้อยคนที่จะรู้นะคะว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไรค่ะ ครูพิสมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารามีประสบการณ์การทำงานกับหน่วยงานภาครัฐมาไม่น้อยกว่า สามสิบห้า ปี ครูพิสมัยได้มีโอกาสนำเอาความรู้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลกและก็ได้นำเอาความรู้ในเวทีระดับโลกนะคะกลับมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมาย ครูพิสมัยได้มีโอกาสไปคลุกคลีการทำงานสวนยางร่วมกับพี่น้องชาวสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยไม่ว่าภาคเหนือใต้ออกตกภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือครูพิสมัยไปมาหมดแล้วค่ะและก็ได้นำเอาประสบการณ์ที่ได้รับกับเวที ระดับโลกนั่นแหละค่ะมาช่วย เอามาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวสวนยางมากมายค่ะ เพราะครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่าจะช่วยเหลือชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะเรารักสิ่งไหนเราก็ต้องสร้างรายได้จากสิ่งนั้นเพื่อนๆว่าจริงไหมคะ โดยที่ครูพิสมัยได้นำเอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่ ซึ่งหลายๆคนก็สงสัยว่าคืออะไร การทำสวนยางแนวใหม่ก็คือการนำเอาความรู้วิทยาการใหม่ๆที่เขามีการค้นคว้าวิจัยและพิสูจน์ แล้วว่าดีนะคะเอามาต่อยอดกับงานเดิมที่เพื่อนๆทำดีอยู่แล้วให้ดียิ่งๆขึ้นเพื่อก้าวกระโดดจับเงินล้านเลยค่ะ เพราะหลักการทำสวนยางแนวใหม่มีสามข้อค่ะอันแรกก็คือเพิ่มรายได้อันที่สองลดค่าใช้จ่ายและอันที่สามก็คือลดการใช้แรงงานในสวนยางค่ะนี่แหละค่ะเป็นหัวข้อที่พรีเมียมมากๆที่ครูสมัยนำมาให้กับเพื่อนๆค่ะใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพิสมัยนะคะกดแชร์ไปเยอะๆค่ะแชร์คนละ สองสาม แชร์ส่งความรู้ดีๆไปให้กับเพื่อนๆเราที่อยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ายังมีเพื่อนๆเราอีกหลายคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่เขามีปัญหา แต่เขาไม่รู้จะไปหาความรู้ที่นี่จากที่ไหน แต่รู้ไหมคะว่าเพียงแค่เพื่อนๆแชร์ความรู้ดีๆออกไป แล้วเขาได้รับ เขาทำความเข้าใจ และหลังจากนั้นเขาก็ไปปรับปรุงสวนยางของเขา ทำให้สวนยางของเขาสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาได้ นี่แหละค่ะ เป็นเท่ากับเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ค่ะ ทำบุญอะไรก็ไม่เท่ากับการให้ความรู้กับผู้คนนะคะ เพราะฉะนั้นส่งต่อความรู้ดีๆออกไปค่ะ ส่งออกไปเยอะๆค่ะ กดแชร์ไปเลยค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ และขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะ ช่วยกดหนึ่งมารัวๆให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ ผลผลิตเพิ่ม ระหว่างกรีด สองพักหนึ่งกับกรีดสามพักหนึ่งแบบไหนดีกว่ากันค่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ตามครูพิสมัยมานะคะ วันนี้เป็นข้อมูลที่พรีเมียมมากๆเลย ที่ครูพิสมัยอยากจะนำเอาความรู้มาให้กับเพื่อนๆชาวสวนยางค่ะ บางคนก็บอกว่าสามพักหนึ่งดีกว่าสิครู เพราะว่าได้จำนวนวันกรีดเยอะกว่า ยางเนี่ยยิ่งกรีดยิ่งแยกได้เยอะ บางคนก็บอกอุ้ยสามมากเกินไปครู เหนื่อยมันจะต้องมีวันพักบ้างนะ แล้วก็กรีดหลายวันติดต่อกันผลผลิตก็ไม่ค่อยออกเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เราอย่าเถียงกันเลยค่ะ เรามาฟังซะก่อนค่ะ ฟังความรู้ก่อน ครูพิสมัยให้ความรู้ก่อน และหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปถกกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ความนิยมนะคะในการกรีดยาง ถ้ากรีดสองภาคหนึ่ง จะนิยมในเขตปลูกยางใหม่ อีสานเหนือ ตะวันออก อันนี้ค่ะเขาจะกรีดแค่สองแล้วก็หยุดหนึ่ง เพราะอะไรคะ เพราะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำความชื้นในดินด้วย แล้วก็ต้นยางด้วย ต้นยางจะต้องการเวลาในการพักในการสร้างน้ำยาง ยี่สิบ เอ่อ อย่างน้อย สองถึงสาม วัน หรือว่า สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ นี่แหละค่ะจะต้องให้เขาพักนะคะ ส่วนการที่ทางภาคใต้ค่ะ ทางภาคใต้เขาบอกว่าเขา เขากรีดสามพักหนึ่ง เพราะว่าฝนตกมาก จำนวนวันกรีดน้อย แต่พอช่วงที่ฝนไม่ตกเขาก็ไปกรีดสามพักหนึ่งเหมือนกัน ก็เลยมีปัญหาว่าต้นยางจะโทรมได้ง่ายค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นทางภาคใต้จะกรีดเยอะนะคะ สามพักหนึ่ง เราก็พยายามรณรงค์ว่าให้ลดลง ให้ลดความถี่ลง มากรีดสองพักหนึ่งได้ไหม อย่างน้อยให้ต้นยางเขาได้พักสร้างน้ำยางบ้าง เราจะต้องกินนานนะคะ หมายถึงว่าได้ผลผลิตเพิ่ม รายได้เพิ่ม แต่ว่าจะต้องยั่งยืนค่ะ ไม่ใช่ว่าได้ไม่กี่ปี และหลังจากนั้นต้นยางเราก็ต้องหมดสภาพแล้วก็ต้องโค่นปลูกใหม่ค่ะ ไม่อยากจะเจออย่างนี้นะคะ ต่อไปนี้การทำสวนยางเราจะต้องอายุ ได้นานถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีค่ะ แล้วถึงจะโค่นแล้วปลูกใหม่นะคะ อย่าไปเหนื่อยมากเลย เพราะว่าการที่เราโค่นไวนะคะ รายได้เราหายไปปีละ สองหมื่น ค่ะ อย่างต่ำ อันนี้คืออย่างต่ำนะคะ สองหมื่น บาท แต่จริงๆแล้วอาจจะอยู่ อาจจะสูงถึง สามถึงสี่หมื่น ก็ได้ค่ะ ในสวนยางที่เขาดูแลดีค่ะ นี่ครูพิศมัยเอาตัวเลขต่ำสุดนะคะ เหมือนค่าแรงขั้นต่ำ ก็คือ สองหมื่น บาทต่อไร่ ถ้าเราโค่นนะคะ คิดดูสิคะว่าใช้เวลา เจ็ด ปีกว่าเราจะมาเกรดได้ เจ็ด ปีก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อไร่ค่ะ รายได้ที่เราสูญเสียโอกาสที่จะเกรดนะคะ และถ้าเพื่อนๆมี มี สิบ ไร่นะคะ เท่ากับเพื่อนๆทิ้งเงินล้านไปเลยนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนบาทค่ะ เยอะไหมคะ เราจะต้องมาพูดถึงตัวเลขเรื่องเป็นตัวเงินแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ดูตัวเงิน เราจะคิดว่าโอ้ยไม่เท่าไหร่หรอก โค่นไปเดี๋ยวก็โตแล้วก็เกรดใหม่ นี่แหละค่ะ มันหายไปเลยนะคะ เรายังมีอีกหลายๆวิธีที่จะยืดเวลาในการกรีดยางเราได้ สิ่งสำคัญอันแรกก็คือ การความถี่ในการกรีดยางค่ะ ไอ้สองจุดหนึ่งหรือว่าสองพักหนึ่งหรือสามพักหนึ่ง อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าความถี่ในการกรีดยางค่ะว่าเรากรีดยางขนาดไหนนะคะ แล้วก็ทีนี้ยืดได้ขนาดไหนเรามาดูอายุสิคะ อายุการกรีดยางได้นานขนาดไหน อย่างเกรดสองพักหนึ่งนะคะ สองพักหนึ่งถ้ากรีดหน้าร่างนะคะ กรีดได้ถึง สิบหก ปีค่ะ รวมอายุยาง เจ็ด ปีเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดกับ สิบหก ก็เป็น ยี่สิบสาม ปี ก็โค่นค่ะ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีเอง แล้วก็เกรดสามพักหนึ่ง เกรดได้กี่ปี เกรดได้ สิบเอ็ด ปีค่ะ สิบเอ็ด ปีตัวนี้ รวมกับ เจ็ด ปีก็เท่ากับ สิบ สิบแปด ปีเอง แล้วก็โค่นยาง เราจะเห็นนะคะว่าต้นยางเราโค่นไว บางคนนะคะ ตอนช่วงที่ต้นยางเล็กเนี่ยดูแลดี ใส่ปุ๋ยดี ต้นยางงาม ต้นยางในช่วงที่เรา ปลูกใหม่ๆนะคะ โอ้ แต่ละปีแต่ละปีต้นยางโตไว แล้วก็ดีใจไปดูสวนยาง โอ้ มีความสุขมากเลย วันนี้ยาง ต้นยางแบบทรงพุ่มมาชนกันแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้นยางเล็กเนี่ย เวลาเราใส่ปุ๋ยหรือว่าเราดูแลมันไปไวมาก แต่ว่าทุกคนไปละเลยตอนที่เราเปิดกรีดยางค่ะ เปิดกรีดยางเนี่ยบางคนนะคะ ไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ พอถามจริงๆบอกว่าก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง อ่ะไปอย่างนั้นนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าการที่เราไปเก็บผลผลิตจากน้ำยางนะคะ ไปกรีดยางแต่ละครั้งเราเอาผลผลิตออกไป ต้นยางต้องสูญเสียธาตุอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ปุ๋ยให้กับต้นยางค่ะ การกรีดยาง กรีดที ก็คือ สามจุดหนึ่ง แน่นอนละค่ะว่าเหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับ ได้เปรียบก็คือ สามพักหนึ่งได้เปรียบก็คือมีจำนวนวันกรีดเยอะ ผลผลิตก็ต้องได้เยอะใช่ไหมคะ ผลผลิตถ้าคิดเป็นกิโลกรัมต่อไร่ต่อปีเขาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางภาคใต้นะคะ เป็นข้อมูลที่ทดลองทางภาคใต้ค่ะ ทดลองมาเก็บข้อมูล เป็นสิบปีนะคะ ไม่ใช่ว่าเก็บแค่ปีเดียว ปีแรกๆเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบ สองพักหนึ่งหรือสามพักหนึ่ง สามพักหนึ่งจะดีกว่า แต่พอเก็บระยะยาวเนี่ยสามพักหนึ่งจะเริ่มแสดงอาการต้นยางแสดงตายนึ่งค่ะเพราะหรือว่าน้ำยางออกมาน้อย เนื่องจากว่า กรีด กรีดถี่นะคะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลย เพราะฉะนั้นในการพูดในกลุ่มสมัยก็จะเอาข้อมูลที่แบบว่าเขามีการทดลองอย่างยาวนานนะคะ ถ้ากรีดยางสองพักหนึ่ง จะได้ผลผลิตเฉลี่ย สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีค่ะ และถ้ากรีดยาง สามพักหนึ่งจะให้ผลผลิตเฉลี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี เห็นไหมคะ ผลผลิตมากกว่ากัน อยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ต่อไร่ ต่อปีค่ะ เจ็ดสิบ กิโลกรัม ในขณะที่วันกรีดยางแตกต่างกัน ยี่สิบ วันค่ะ นี่แหละค่ะ ว่าการที่เราไปกรีดทีก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้ให้ผลผลิตเยอะนะคะ ผลผลิตก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ แค่ เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะคะ แต่ว่าถ้าดูตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็จะเถียงว่าก็มันเยอะอยู่ไง ครูว่าน้อย ครูว่าไม่ต่างกันได้ยังไง เดี๋ยวครูสมัยจะมาบอกค่ะ แต่ว่ามีข้อ มีข้อตรงนี้นะคะ ที่จะบอกนะคะว่า ไม่ว่าจะระบบกรีดสองพักหนึ่งหรือว่าสามพักหนึ่ง อันนี้เป็นระบบกรีดที่ออกมาเพื่อใช้กับพันหกร้อยนะคะ หกร้อยก็ทนค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพันปัจจุบันที่ให้ผลผลิตสูง ไม่ว่าจะเป็น สองห้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์สี่ บี พี เอ็ม ยี่สิบสี่ พี บี สองสามห้า สองสองหก พวกนี้ หรือว่า สี่ศูนย์แปด พวกนี้กรีดสองพักหนึ่งไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นสามพักหนึ่งยิ่งไปเร็วนะคะ เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วนะคะ ที่พัน บี พี เอ็ม ยี่สิบสี่ ฮิตนะคะ ที่เอามาปลูกกัน ตอนที่แรกที่เปิดเกรดนะโอ้ผลผลิตน้ำยางได้เยอะมาก เปอร์เซ็นต์น้ำยางแห้งได้เยอะ น้ำยาง ข้นมาก ใครก็อยาก ใครก็ดีใจ โอ้เป็นพัน เป็นยางพันธุ์ดี แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า พอเก็บมาได้สัก สามสี่ ปี เริ่มแสดงอาการเห็นได้ชัดก็คือ ต้นยางที่ กรีด ที แสดงการเปลือกแห้งค่ะ ก็เลยทำให้พันธุ์ยาง บี พี เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ยไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไปละ ทางภาคใต้ไม่ปลูกเลย ยกเว้นเฉพาะในเขตที่ฝนตกชุก อย่างเช่นพังงาระนองภูเก็ต หรือภาคตะวันออกก็จังหวัดตราดจันทร์นะคะ ที่ยังปลูก บี พี เอ็ม ยี่สิบสี่ อยู่ เพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ที่ทนต่อโรคใบร่วงไฟทอปธอร่าค่ะ ส่วน ส่วน หนึ่งพันหกร้อย ไม่ทวนไม่ทนนะคะ หนึ่งพันหกร้อย ไม่ทน โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาค่ะ ที่เดือนที่แล้วค่ะ ฝนตกหนัก ตกตลอด ทุกวันนะคะ ก็เลยทำให้ ต้นยางใบร่วง ใบร่วงก็คือใบที่ยังเขียวอยู่ร่วงลงมา แต่พอไปจับดูใบนะคะ ตรงก้านใบ ตรงก้านใบค่ะ ก็จะเป็นรอยช้ำ อันนั้นนะคะ เกิดจาก โรคใบร่วงไฟทอปธอร่านะคะ แล้วก็ระวังด้วย อีกหน่อยมันจะเข้ามาที่หน้ายางค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดอาการที่หน้ายางไม่ว่าจะเป็นเกิดเป็นเส้นดำๆ หรือว่าเปลือกเน่า อันนี้ใช้สารเมทาเล็กซิล หรืออีกตัวหนึ่งก็คือฟอสฟอเอทิลอลูมิเนียม ก็คืออาริเอตค่ะ เอามาใช้ได้นะคะ ใช้แค่ สิบสี่ กรัม ผสมน้ำหนึ่งลิตร โอ้ใช้ได้เยอะค่ะ แล้วก็ประหยัดด้วย เราไม่ต้องไปหาซื้อสารที่ราคาแพงนะคะ เอาสาร สารพวกนี้ค่ะ สารราคาถูก แต่ว่าได้ประสิทธิภาพไม่แพ้กับสารราคาแพงค่ะ ประหยัดเงินกระเป๋ากระเป๋ากระบาย เอ่อ สบายกระเป๋าค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ กรีดไปเลยค่ะ ยางในฤดูฝน บางที่ก็ไม่ไม่ยอมกรีด เพราะกลัวว่าจะทำให้เชื้อแพร่กระจายไปจากต้นหนึ่งไปต้นหนึ่งไปเรื่อยๆ ก็เลยไม่กรีดยาง เสียดายมากค่ะ เราป้องกันได้ค่ะ เรา เรารักษาได้ ไม่ใช่ว่า เราไปรักษาโดยที่การที่เราไม่กรีด ไม่ใช่ค่ะ กรีดยาง เอาผลผลิตน้ำยางสร้างรายได้ และเราก็ ใช้สารเคมีนะคะ มาช่วยทานะคะ นี่ก็จะแก้ไขได้นะคะ นี่แหละค่ะ เป็นความรู้ค่ะ ถ้าเราได้รับความรู้ตรงนี้นะคะ ที่ครูสมัยเอามาให้ทุกวัน ก็เหมือนกับอาวุธ ติดปัญญาทางอาวุธค่ะ เราจะมีภูมิคุ้มกันนะคะ ไม่ว่าใครจะมาโฆษณาว่า ยานี่ดี สารนี่ดี เอามาใช้ก็จะไม่ใช้แล้วค่ะ เพราะว่ารู้ เรารู้แล้วว่าหลัก หลักการเป็นยังไง พอรู้หลักการแล้วทีนี้เราก็ไป ปรับปรุงสวนยางของเราสามารถที่สร้างรายได้ได้ค่ะ ผลผลิตเมื่อกี้ผลผลิตต่อปีแล้วนะคะ ผลผลิตต่อปีดูสูง ของสามพักหนึ่งจะมากกว่าสองพักหนึ่งอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลกรัมต่อไร่ต่อปีค่ะ แต่ว่าจำนวนวันกรีดมากกว่ากัน ยี่สิบ วันนะคะ นี่ค่ะทำงานมากกว่าแต่ได้ผลผลิตใกล้เคียงกันค่ะ ถ้า ยี่สิบ วันมากกว่าหารด้วย ยี่สิบ หารด้วย เจ็ดสิบ ก็เท่ากับประมาณ สาม กิโลกรัมนะคะ ก็ไม่ได้มากนะคะ ต่อวันที่ที่เพื่อนๆชาวสวนยางได้มานะคะ ทีนี้มาดูว่าตลอดวงจรชีวิตยางนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเรากรีดสองพักหนึ่ง เราสามารถกรีดเปลือก หน้าร่างได้ถึง สิบหก ปี ยังไม่รวมหน้าสูงนะคะ ว่าหน้าสูงเดี๋ยวเราเข้าไปว่าอีกทีหนึ่ง รวมหน้าร่างเนี่ย สิบ เอ่อ สิบหก ปีนะคะ ก็โค่นแล้วก็ปลูกใหม่ ก็เท่ากับว่ายางเรามีอายุ ยี่สิบสาม ปี แต่ถ้าเรากรีดยางสามพักหนึ่ง อันนี้จะกรีดได้ สิบเอ็ด ปี แล้วก็อายุยางอีก เจ็ด ปีที่ก่อนเปิดกรีด แสดงว่าอายุยางเราแค่ สิบแปด ปีนะคะ นี่ค่ะ มีผลนะคะว่า ยางจะเห็นว่ายางอายุแค่สิบแปดปีแล้วก็โค่นเลยมันจะไปมีผลต่อเรื่องไม้ยางอีกต่อไปค่ะเดี๋ยววันหลังครูพิศมัยจะนำมาเล่าให้ฟังค่ะค่อยๆเล่าค่ะความรู้เราค่อยๆปล่อยไปปล่อยให้เพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆได้รับมากเกินไปบางคนเหมือนกับอาหารนะคะให้อาหารมากเกินไปเต็มโต๊ะจีนและมีคนนั่งกินอยู่แค่คนสองคนมันกินไม่ไหวค่ะกินไม่ไหวก็ต้องทิ้งอันนี้ก็เหมือนกันค่ะความรู้ให้มากเกินไปเราก็จะรับไม่ไหวสู้เรารับวันละนิดวันละนิดแต่มีประสิทธิภาพดีกว่าค่ะเพราะว่าพอรับวันละนิดเราจำได้หมด เราก็แบบพออีกวันนึงมาฟังอีกเราก็รับได้หมดมันก็ช่วยทำให้เราแบบว่าสามารถที่จะเอาข้อมูลตัวนี้ไปใช้ ประสิทธิภาพไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าค่ะ ดีไหมคะ ทีนี้มาดูตลอดวงจรอายุของต้นยางค่ะถ้าเป็นกรีดสองพักหนึ่งนะคะผลผลิตรวมทั้งหมดเลยค่ะจะได้อยู่ที่ หกพันหกร้อย กิโลกรัมต่อไร่ค่ะแต่ถ้ากรีดสามพักหนึ่งค่ะผลผลิตจะได้ ห้าพันสี่ร้อย กิโลกรัมต่อไร่ กลับกันหรือยังคะถ้ากรีดแค่ ต่อปีถ้าดูผลผลิตต่อปีนี่กรีดสามพักหนึ่งจะให้มากกว่าจะให้ผลผลิตมากกว่ากรีดสองพักหนึ่งอยู่ปีละเจ็ดสิบกิโลกรัมแต่พอเป็นระยะยาวนะคะจนกระทั่งหมดวงจรชีวิตยางนะ ทำให้กรีดสองพักหนึ่งมีผลผลิตได้ผลผลิตมากกว่ากรีดสามพักหนึ่ง อยู่เท่าไหร่คะอยู่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมค่ะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือมากกว่ากัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่แหละค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าการที่เราไปกรีดยางถี่มากเกินไปกรีดสามพักหนึ่ง ปัญหาเกี่ยวกับยางตายนึ่งก็มีเยอะอันที่สองก็คือหน้ากรีดหมดเร็วพอหน้ากรีดหมดเร็วกรีดได้แค่สิบเอ็ดปีเราก็หมดเปลือกแล้วสิบเอ็ดปีหมายถึงทั้งเปลือกเดิมเปลือกงอกใหม่นะคะหมดแล้ว เราก็ต้องโค่นแล้วก็ปลูกใหม่ก็เลยทำให้ผลผลิตน้อยกว่ากัน หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมค่ะถ้าพูดอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวตามครูพิสมัยมานะคะ รายได้ที่เราตลอดวงจรชีวิตไร่หนึ่งเราได้เท่าไหร่แล้วเราจะรู้ได้ว่าเราเป็นเศรษฐีย่อมๆเลยเป็นเศรษฐีแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ส่วนการที่บางคนบอกว่ากรีดยางมาตั้งนานแล้ว ไม่เห็นเลยว่าตัวเองจะมีรายได้เท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่เพราะว่าได้มาก็ใช้ไปก็เลยไม่รู้เท่าไหร่แต่ต่อไปค่ะเพื่อนๆลองจดนะคะเราก็ใช้แต่ว่าเราจดไปว่าวันนี้ขายยางได้เท่าไหร่เรารวมกันทั้งปีเลยนะคะถ้าเราขี้เกียจใช้สมุดจดก็พิมพ์ใน ในไลน์หรือว่าในไหนก็ได้ในโน้ตก็ได้ค่ะหรือว่าพิมพ์ในในโทรศัพท์ค่ะก็จะมีเป็นช่องโน้ตหรือว่าพิมพ์ในไลน์แล้วก็เซฟไว้ในโน้ตก็ได้ค่ะแล้วก็ ถ่ายตรงนั้นไว้ถ่ายพวกไอ้ใบเสร็จที่เราไปขายเนี่ยถ่ายไว้แล้วเรามารวบรวมกันนะคะทั้งปีเราจะรู้เลยว่าเรานะคะเป็นเศรษฐี สวนยางเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าขี้หมูขี้หมานะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ารายได้เท่าไหร่ค่ะ ทีนี้พอมาดูว่าถ้ากรีดสองพักหนึ่งนะคะ อันนี้ครูพิสมัยพูดถึงตลอดวงจรชีวิตยางนะคะ วงจรชีวิตยาง ถ้าเราปลูกยางจนกระทั่งเรากรีดหมดหน้าล่างแล้ว อันนี้ยังไม่รวมหน้าสูงนะคะ ยังไม่รวมกรีดสอย เอาแค่หน้าล่างก่อน เพราะว่าหลายๆคนเขากรีดหน้าล่างแล้วเขาก็โค่นเลย เขาไม่ไปกรีดหน้าสูง หรือว่ากรีดสอย เพราะว่าบอกว่าหาคนกรีดยาก ได้ได้น้อย เดี๋ยววันนั้นครูพิสมัยจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ากรีดยางหน้าสูงเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ครูพิสมัยให้จิ๊กซอว์ก่อนนะคะว่ากรีดยางหน้าล่าง ถ้ากรีดสองพักหนึ่ง เขาจะมีรายได้ ตลอดวงจรชีวิตยางอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทต่อไร่ค่ะ สองแสนหกหมื่น บาทต่อไร่ นั่นคือถ้าเพื่อนๆมีสิบไร่ เท่ากับเพื่อนๆมีเงิน สองล้านหกแสนบาทนะคะ สองล้านหกแสนบาท เกือบสามล้านเลยนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ นี่แหละค่ะเป็นรายได้ที่เพื่อนๆมีจะสร้างจากการทำสวนยางค่ะ และถ้ากรีดสามพักหนึ่งค่ะ สามพักหนึ่งจะได้รายได้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งบาท สองแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ค่ะ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ที่เพื่อนๆจะได้ ถ้าสิบไร่ก็คือ สองล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ เห็นไหมคะ มันจะต่างกันอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ ต่อไร่ ต่างกันอยู่ ห้าหมื่น บาทต่อไร่นะคะ ตรงนี้ค่ะก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้ที่ต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆนะคะ ตัดสินใจได้หรือยังคะ จะกรีดยางแบบไหน แล้วก็รู้ไหมคะว่าทำไมกรีด สามจุดหนึ่ง ให้รายได้น้อยกว่า ให้ผลผลิตตลอดช่วงชีวิตน้อยกว่ากรีดสองพักหนึ่ง อันแรกก็คือกรีดถี่ ต้นยางสร้างน้ำยางไม่ทัน เราก็เถียงกันนะคะว่า โอ้ยครู พักยางไปนานๆแล้ว มากรีดยางวันแรกผลผลิตน้อย วันที่สองเพิ่มขึ้น วันที่สามยิ่งได้ อันนี้คือเป็นสภาวะที่เราหยุดกรีดมานาน แต่ถ้าเรากรีดประจำนะคะ กรีดประจำพอหมดรอบแล้วกรีดวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม แล้วก็หยุด แล้วก็ไปกรีดหนึ่ง สอง สาม อันนี้ครูสมัยก็เคยทำงานวิจัยค่ะ เก็บข้อมูลมาแล้ว วันแรกเนี่ยน้อยจริง ก็ไม่น้อยมากเท่าไหร่ละค่ะ แล้วก็เพิ่มเป็นวันที่สอง พอวันที่สามก็กลับมา มาเท่ากับวันแรกค่ะ ไม่ได้หมายความว่าการกรีดยางวันที่สามผลผลิตจะได้มากกว่านะคะ ใครเถียงก็เอาข้อมูลมายืนยันค่ะ เพราะครูพิสมัยเก็บข้อมูลเป็นสิบปีนะคะ ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะคะ ไม่ใช่ว่าเก็บแค่ไม่กี่วัน หรือว่าแค่ปีเดียวแล้วก็เอามาเล่ากับเพื่อนๆฟังนะคะ อันนี้เป็นสิบปีนะคะ นี่แหละค่ะ ได้เห็นว่ารายได้จากการทำสวนยางค่ะ ให้รายได้เราไร่หนึ่งตั้ง สองแสนหกหมื่น บาทนะคะ ถ้าเรากรีดยางสองพักหนึ่งค่ะ และถ้าใครมีห้าไร่ก็ได้ได้เงินล้านเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า เป็นพืชที่ไม่ควรจะปลูกนะคะ ควรจะปลูกอย่างยิ่งเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะทำการเกษตรอย่างอื่น อย่างเช่นตอนนี้เราฮิตปลูกทุเรียน เพราะเขาบอกว่าทุเรียนได้ราคาดี แต่ว่ายังไงก็ตามสวนยางก็ยังให้รายได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งสวนยางนะคะ ค่ะถ้าใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิสมัยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มค่ะ เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากเลยอยากจะนำความรู้ที่ ได้ทั้งประสบการณ์การทำงานมา เป็นนักวิจัยมาเลยค่ะ แล้วก็ได้นำเอา ผลงานวิจัยต่างๆมาทดลองทำในสวนยางของตัวเอง แล้วก็พบว่าทำได้จริง ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนี่แหละค่ะทั้งประสบการณ์จากการทำงานและประสบการณ์จากการทำสวนยางเองนะคะ มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางค่ะให้มีรายได้เพิ่ม ถ้าใครสนใจสามารถไปเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ ไปกดลิงก์หรือกดกล่องข้อความค่ะบอกว่าสนใจ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะ สามารถที่มาเรียนรู้กันได้ค่ะ อยากจะบอกว่าความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง เราไปลองผิดลองถูกทำไมคะ ไปเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งโอกาส แล้วก็เจ็บใจนะคะ เพราะฉะนั้นมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เราก้าวจับมือกัน แล้วก็ก้าวสู่การจับเงินล้านดีกว่าค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยางเอ็กซ์เพิร์ทค่ะ สวัสดีค่ะ